น่าจะเป็นเรื่องอารมณ์อะค่ะ เวลา จากเมื่อก่อนใช่ไหมคะเราเลี้ยงลูกเราก็จะ รู้สึกว่าคือบางทีถ้าเราโมโหอะไรโมโหเนี่ยเกิดความรู้สึกโมโหขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องมีแบบเราก็จะไม่รู้ว่าเราโมโหใช่ไหมคะเราก็จะมีการลงไม้ลงมือ ค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยพอเราเริ่มรู้สึกว่าเราโกรธหรือว่าลูกทำอะไรให้เราไม่พอใจเนี่ยเราจะอ่านความรู้สึกเราได้ แล้วเราก็จะ พอเรามีความรู้สึกว่าเราเริ่มโกรธแล้วนะเริ่มมีอารมณ์โมโหอะไรเนี่ย เราก็จะอ่านตัวเองแล้วก็คือแล้วเราก็จะบอกตัวเองว่า เราจะไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือ ไม่ตีลูกก็จะพูดด้วยเหตุผลนะคะ อารมณ์เย็นลงค่ะ